ได้แล้ว
มา อยู่ใกล้อ่ะ
เดี๋ยวกล้องมองไม่เห็นคนไง ฟ้าแดง พ่อฝั่งสีฟ้า ตูนฝั่งสีแดง โดน
อ้าว หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ปึ๊บ อ้าว สอง
หนึ่ง
ปึ๊บ อย่ามัวแต่สนใจกล้องครับ
สอง สาม 3-2 แล้ว
ปึ๊บ อ้าว มัวแต่ขำ
3-3 อะ
อย่ามัวแต่ขำครับ ต้องมีสมาธิตลอด
สี่ โดนหัว ได้ห้า
พ่อได้เท่าไหร่ สาม
ใช่ ตูนได้ห้า
เหรอ
พ่อได้สี่ เอาผ้าออกไป บังตุน
อ้าว 5 เท่า
เออ 5 เท่า
มาอยู่ใกล้ มาอยู่ใกล้ยังอ่ะ ไม่นับ ไม่นับ เอาขยับดีๆ 5 เท่าอยู่นะ
อยู่แล้ว หก เจ็ด อะไรอ่ะ เสียงดังอ่ะ แปด ไก่โดนไปหักนะ
หลอกเหรอ หลอกเหรอ
เสียงอย่างดัง เหมือนมีทั้งสองด้านเลย
<laughs> ไม่ต้องหลอก ไม่ต้องหลอก พ่ออะไร
พ่อหก
หก ตุนอ่ะ
ตูนได้แปด รอบนี้พ่อจะต้องชนะใช่ไหม เดี๋ยวไม่แน่
อ้าว อ้าว เจ็ดครับ
แกล้งเป็นนอน แกล้งเป็นนอน
เก้า เอ้ย
เก้า
เรียบร้อย
อ้าวจน 10 แล้ว
คนแพ้โดนอะไร
แบฮัก
มา
มันเลยฟุตบาทออก
เขาพูดบาอะไรเนทอย่าทำตรงคอ
เวหัก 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 เวหัก
พอยัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เมื่อกี้พ่อปาตั้งใจปาใส่ฟุตบาทอ่ะ ไม่ใช่ดีเนส แล้วพอจะนับเป็นหนึ่งเลย